สวัสดีเจ้า วันนี้ได้ผึ้งมานะเจ้าเนาะ ผึ้งจากป่าเจ้า ให้บ่าวเปิ้นเซาะมาเจ้า รังบ่ปอใหญ่เนาะเจ้าเนาะ ส่วนนี้บีบเอาน้ำเจ้า เพราะว่ามีน้ำอยู่เนาะ มีน้ำผึ้งเจ้า คงบ่ได้ถึงขวดเจ้า เพราะว่ามันรังน้อยเจ้า มีแม่ผึ้งตัวนะเจ้าเนาะ แม่ผึ้งเกาะมา ยังบ่ตายนะเจ้า เดี๋ยวปล่อยให้เปิ้นบินหนีเอาเนาะเจ้าเนาะ ถ้าบีบแล้วก็เอาเอาผ้ากองเนาะเจ้า ผ้าขาวบางเจ้ากอง กองเอาน้ำแล้วก็เอาใส่ขวดเจ้า ขอบคุณเพื่อนๆนะเจ้าที่เข้ามารับชมเจ้า เดี๋ยวจะแบ่งส่วนหนึ่งเอาไว้นึ่งนะเจ้า ส่วนที่มีมีตัวนะเจ้า มีตัวอ่อน ส่วนนี้มีตัวอ่อนเจ้า มีตัวอ่อนเนี่ยเจ้าเอาไว้นึ่งเจ้า เราจะเอาตำน้ำพริกก็ได้หรือกินเปล่าๆก็ได้เจ้า ถ้ากินเปล่าๆก็ใส่เกลือให้น้อยนะเจ้าเนาะ จะได้ลำเจ้า แต่ที่ชอบที่สุดคือตำน้ำพริกเจ้า ตำน้ำพริกนี่อร่อยเจ้า เราก็ลวกผักเนาะเจ้าเนาะ ลวกผักกับ มื้อนี้บ่ได้จ่ายสตางค์นะเจ้า เพราะมีกับข้าวแล้วนะเจ้าเนาะ ละอ่อนก็กินที่ ที่บ่เผ็ดนะเจ้าเนาะ เนี่ยละอ่อนก็บ่ต้องเผ็ดเจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามารับชมเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าเพื่อนๆเจ้า กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ตัวนะเจ้าเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตัวนะเจ้า ขอบพระคุณนักๆเจ้าเพื่อนๆ สวัสดีเจ้า Thank you so much. Bye bye. Bye bye.